สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
โต้วาเทย
วันนี้นะเรายังอยู่กับน้องเอิร์ธนะคะแล้วก็น้องตูนนะคะแล้วก็พี่ผักกาด
ผักกาดไหน
แล้วพี่หัวไชเท้า
ใช่ค่ะพี่ผักกาดก็แต่งตัวเป็นเหมือนแบบสไตล์ไหนอย่างเงี้ยสไตล์ไหน
เอ้าโค้กไง
ไม่ใช่
Enjoy Anaconda
Enjoy Anaconda ก็เรา enjoy กับ Anaconda เราชอบงู
ชอบงูถ้าให้ตูนเปรียบเป็นงูนี่เป็นงูอะไร
ฉันเป็นงูอะไร
Black cobra อยู่แล้ว
ไม่แต่นี่อาจจะเป็นงูเขียวหน้าไหม
สิง
พี่บดอาจจะเป็นงูเกา
งูเกาละ
เงากูเงากู
เงากูแล้วเนี่ยอีโมเป็นอะไรได้
งูแต้วเป็นงูแต้วพี่แต้วงูพี่แต้ว
งูแต้วเหรองูแต้ว
งูแต้วงูแต้วนี่อับจะพูดถึงตามหลักนะเชื่อเรื่องการตายไหม
เฮ้ยไม่เชื่อไม่มีจริงไม่เคยเห็น
ตาย
มึงไม่วิญญาณอยู่นี่แล้ว
ถ้าเป็นงู
งูอิ่ม
งูเหลือม
โอ้ยเขาถามแล้วเชื่อเรื่องการตายไหม
เชื่อเรื่องการตายไหม
เชื่อเพราะว่าเราต้องเกิดแก่เจ็บตาย
แล้วใครตายแล้วตรงเนี้ย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
โอเคแล้วใครตายแล้วมองไปพร้อมกัน1 2 3
ใครอ่ะใครอ่ะ
วันนี้นะ topic ของเรานะโต้วาเทยของเราคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเกลแล้วเราอยากจะไปเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์หลับตาแล้วยกมือเหมือนเดิมนะใครอยากไปเกิดเป็นคนยกมือขึ้น โอเคใครอยากไปเกิดเป็นสัตว์ยกมือขึ้น โอเคอ่ะเอาลงค่ะได้ละ อ่ะถ้าเกิดเขาเกิดเป็นสัตว์คิดว่าหน้าอย่างเงี้ยเขาเกิดเป็นสัตว์อะไร
เป็นแมว
อ่ะเราคิดว่าอีฝนตายไปจะเกิดเป็นคนหรืออสุรกายอสุรกาย
อยู่แล้วอสุรกายแล้วอย่างเอิร์กอะถ้าเอิร์กนี่คิดว่าเอิร์กอยากเกิดเป็นอะไร
ปลาคาร์ฟ
ตอนนี้
อย่าวัดจากวันนี้ที่
ไม่เอิร์กอยากเกิดเป็นอะไร
คน
เพราะ
แล้วทำไมอ่ะจะไปเกิดเป็นสัตว์ทำไมอ่ะ
น่าสนใจอ่ะล่ะวันนี้นะมีทีมหนึ่งนะมีอยู่2คนและอีกทีมหนึ่งก็มีอีก4คน
แล้วเหรอ
โอเคงั้นใครเลือกคนไปยืนด้วยกันค่ะ
ไม่แล้วกูจะรู้ไหมใครล่ะมึงก็ชี้
ก้าวมาข้างหน้าก้าวมาข้างหน้า
มึงฟังนะแล้วมึงยกมือมึงไม่รู้ตัวมึงเลยเหรอว่ามึงเลือกอะไร
มึงให้หลับจะบอกให้ไปเดินหากันแล้วกูจะรู้ไหมได้ว่าอีนั้นยก
ลาออกจากพิธีกรไปเข็นผักเหมือนเดิมเลย
ไอ้เหี้ยแล้วเข็นให้ใครขายล่ะ
ก็กูเป็นยี่ปัวก็กูเป็นยี่ปัว ที่บ้านอ่ะ
อ้าวมาคนเดินออกมา1 ก้าวค่ะ วันนี้สนุกสนานแน่นอนนะคะอยากเกิดแล้วเป็นคนหรือสัตว์ไปค่ะ จะมาให้พูดประสบการณ์ของฝั่งนี้ก่อนเลยว่าทำไมถึงอยากจะเกิดไปเป็นสัตว์
ก็เพราะว่าเป็นคนมันเหนื่อยมันต้องทำหลายอย่างตั้งแต่เรียนตื่นเช้าไปโรงเรียนเรียนจบไปเอนทานหางานอีกอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นวัฏสงสารที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ
ถ้าคุณอยากเกิดเป็นสัตว์ได้คุณอยากเกิดเป็นสัตว์อะไร
นกฟลามิงโก
เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นแล้วคุณได้เป็นยุงมีอายุแค่7 วัน
ก็อาจจะเป็น แมลง
แต่ฝั่งนี้ประสบการณ์ทำไมคะถึง
อยากเป็นปลานีโมอยากลองนอนในปะการังอยากคุยภาษาปลาอยากแบบว่าอยากรู้ว่าครอบครัวในตรงนั้นมันเป็นยังไง
คุณก็มีความรู้สึกว่าอยู่เย็นๆในน้ำ
ใช่อยู่เย็นในน้ำว่ายแล้วพื้นที่ของมหาสมุทรกว้างกว่าบนโลกอีกนะ ไปไหนก็ได้ใช่ไหม
ฝั่งนู้นล่ะคะสองคน
ฉันอยากเป็นสัตว์ในน้ำเหมือนกันฉันอยากเป็นแบบปลาดาว สวยงามแบบอยู่นิ่งๆคนอื่นเดินผ่านมาผ่านไปอยู่ใต้น้ำเราก็แบบเรียนรู้ไม่ค่อยโดนล่าด้วย
ก็มีความแบบว่า
อย่าทำหน้าแบบสงสัยตลอดเวลาเลยอะ
คุณเป้ยล่ะคะ
ประสบการณ์รู้สึกว่าการเป็นคนอย่างที่พี่บอกเลยเหนื่อยแล้วก็แบบถ้าเป็นสัตว์เขาเรียกว่ามีเซนส์ของสัตว์บางอย่างที่รู้ภัยอะไรก่อนเวลา
คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากเกิดเป็นคนละ
ใช่
โอเคอันนี้ประสบการณ์ของฝั่งนี้ฝั่งคุณมั่งทำไมถึงอยากจะเกิดไปเป็นคนอีกล่ะคะประสบการณ์
คนมันทำได้หลายอย่างแม่อยากกินผัดกะเพราก็ไปซื้อผัดกะเพรา บอกผู้ชายว่านะกันไหมก็กันได้หลายท่าและปานิโมอ่ะที่เขาบอกว่าเป็นปานิโมใช่ไหมปานิโมจริงๆอ่ะผู้ชายนะคะปานิโมมันคือผู้ชายมันจะเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวเมียเมื่อตัวเองโตขึ้นเขาถึงเอามาทำเป็นมีมกันว่านีโม อะไรวะ อันนี้เรื่องจริง
คือเขาบอกว่าเป็นคนมันเหนื่อยก็นึกถึงวันที่ดีๆบ้าง เหนื่อยทั้งชีวิตเลยมั้งไม่ได้นั่งทำอะไรเลย
งูไม่มีแอร์นะคะ
นั่งตากแอร์วันที่กินกะเพราหมูกรอบอร่อยๆไม่คิดเพื่อเลยจะไปเป็นสัตว์กันให้ได้
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาอยากเกิดเป็นฟลามิงโก้คุณรู้สึกว่าเขายืนขาเดียวแล้วเขาเมื่อยไหม
เมื่อย
ขนาดหนูยืนสองขายังเมื่อย
ไอ้เหี้ยนี่
เดินตรงๆยังจะล้มเลย
งั้นลาวแรกพร้อมนะลาวแรกพร้อมแล้ว ไปค่ะข้อดี
คือพวกเราเนี่ยได้อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วไม่มีการแบ่งชนชั้นแบบว่าเอ้ยไม่เลิศลงมาไม่มีเพราะทุกคนเท่าเทียม
แม่ลูกเป็ดขี้เหร่จะมีได้ไง
อันนั้นมันเป็นเรื่องของมนุษย์สร้างขึ้นให้เขาทั้งที่เขาไม่ได้คิดว่าเขาขี้เหร่
ฟังนะต้นฉบับเป็นเป็ดเขียนค่ะเป็นเป็ดเขียนค่ะ
แม่เป็ดค่ะ
เขาพูดมาได้ไงว่าพวกหนูเหนื่อยจะทำนู่นทำหนูไม่ได้เหนื่อย มีเวลาจำศีลได้เป็นปีๆพวกแกต้องตื่นมาทำงานเพื่อหาเงิน
ไม่ทำก็ได้
ใช่ไหมพี่นิวพูดพี่นิวพูด
ข้อดีข้อดีข้อดี
คือของดิฉันมองว่าการที่เราเป็นสัตว์เนี่ยเราจะไม่ค่อยมีข้อจำกัดในด้านของสังคม ที่ถูกมองว่ามันไม่ดีอย่างเช่นเราสามารถมีเพศสัมพันธ์กับชายมั่วซั่วไปได้เลย
แค่นี้เลยที่อยากเป็นสัตว์กัน
เคยเห็นคลิปแบบว่ามีวัวช่วยตัวเองโดยการใช้แทนมอเตอร์ไซค์จอดที่จอดอยู่อ่ะอีวัวก็เอาตูดไปจิ้ม
ไปจิ้มไถ
คนก็ถ่ายมา
ไม่โดนประนามไม่โดนประนาม
บอกอุ้ยมองอุ้ยอีวัวนี่ตลกดีเนาะสัตว์เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษที่มนุษย์ทำไม่ได้อย่างเช่น นปลาโลมาจะมีการติดต่อโดยการใช้โซน่า
สื่อสาร แบบว่า
ทำเสียงให้ฟังหน่อย อันนี้คือการขอร้องอันนี้คืออธิบายพูดว่าอะไร
อย่าถามกูมากอีสัตว์อย่าถามกูมากอีสัตว์สัตว์สัตว์
เอามันพูดแปลมาอย่างนี้เหรอ
เออพูดอย่างนี้
เอามาอีกทีดิ แล้วมีอะไรที่คุณรู้สึกว่าเป็นสัตว์แล้วมันสนุกมากเลย
บินได้
บินได้ว่ายน้ำได้
มีอะไรที่แบบคนทำไม่ได้ตั้งเยอะแยะ
ability แบบเฉพาะตัว
ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดคุณเลือกแล้วว่าคุณจะไปเกิดเป็นอย่างเดียวอ่ะคุณก็ไปเลือกบินแล้วคุณจะไปเดินไม่ได้อะไรอ่ะ
ฉันจะเป็นปลาตีน
มึงบินก็บินได้เดินก็เดินได้นกอ่ะ
คุณตกลงคุณจะเป็นอะไรกันแน่ดิฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ แล้วคุณทำไมผมพูดว่าสัตว์แล้วคนได้เป็นคนนะ
อ้าวคนมันมีอย่างเดียว
อ้าวสัตว์ก็เป็นได้ทุกอย่างสิ
สัตว์มันก็ต้องเลือกหนึ่งอย่าง
ฉันเป็นม้าเพกาซัส
ฟันเราทำฟันเราทำฟันดิ
หมาเพกาซัสน้ำลายพุ่งเลย
คุณเป้ยอ่ะ
เป้ยอยากเป็นจระเข้
ไม่เอา
ทำไม
กูไม่อยู่ด้วย
อีตูนบอกว่าไม่ชอบจระเข้แต่หน้าเหมือนตา
ตะโขนตะโขน
แล้วว่าเวลาผสมพันธุ์คุณก็มีท่วงท่าระบาดี้ป่ะ
ใช่
สมมติว่ามึงเป็นฟลามิงโก้มึงเป็นมันจะมีแบบว่านกทำไล่ลำก่อนตัวผู้ใช่ไหมมันจะไล่ลำ
มึงไปทำละครเวทีไหมวันหลังอ่ะมึงจะมาเป็นเลยพิธีกรอ่ะเอาอะไรเอาอะไรเอา
อะไรก็ทำด้วย
พวกมันอาศัยแหล่งน้ำและความผันเปลี่ยนในหุบเขาแห่งนี้
ยั่วยั่วยั่วตัวผู้ดิยั่วตัวผู้
ตูดต้องสั่นตูดต้องสั่น
คือมันจะมีความมันสนุกกว่า
ใช่ทวงท่า
แล้วคุณไม่จำซากจำเจเหรอคุณกินแบบกินเดิมๆ
คือนี่แหละคำถามดีมากเลยนะคะสัตว์เนี่ยเขากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินแล้วเนี่ยมันคือการรักษาสมดุลของธรรมชาติโดยแท้จริง
ข้อดีของสัตว์เลยนะของฟลามิงโก้อย่างฉันอยากจะไปเที่ยวอเมริกาปุ๊บกูบินไปเลย
ไปเลย
ไม่ต้องขอวีซ่า
ระหว่างบินก็จะร้องเพลง I like to move it move it I like to move it move it I like to move it
ข้อดีของฝั่งเป็นมนุษย์มั่งมีอะไรบ้างไปค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าของสัตว์ก็มีสังคมของเขาของเราก็มีสัตว์สังคมของเราของเราแต่มันมีเพื่อนฝูงมีสังคมและมันสามารถเลือกคู่ชีวิตได้
สัตว์แล้วไม่ได้นะหลับอยู่เขามาจิ้มเรา ต้องทองแล้ว
และฟลามิงโก้การที่เขาจะอันนี้กันอ่ะเขาเจาะหัวอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อเอาเลือดให้อันนั้นกินนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันเถื่อนเกินของเขาคืออะไรแฮนด์รถใช่ไหมของเราก็มีดิว
เราก็มีอะไรของเรา
มีอุปกรณ์คือคนมันสามารถสร้างได้ทุกอย่าง
เราก็อาจจะมีแฮนด์รถแต่ว่าซื้อมาทำในห้องเป็นแฮนด์รถเป็นแฮนด์รถ
แบบ adapt
แล้วของเราเลือกกินได้หลากหลายกว่าของเขาทั้งหมดลิงต้องกิน
ใช่
กล้วย
ช้างต้องกิน
อ้อย
งูดินต้องกิน
ดิน
อย่างอีตูนแบบว่ามีคนมาขี่แล้วหลังเป็นไง
ไม่ได้มันเป็นไม้แคะไม้แคะ
เป็นกษัตริย์แคะ
มันคิดว่ามันเป็นกษัตริย์แคะแล้วถ้าเป็นสัตว์เนี่ยเอาดีนะถ้าไปเกิดผิดยุคอาจจะถูกล่าได้
ใช่อย่างเช่นอามาใช่ไหมยุคพ่อขุนรามเพื่อเอาไปสู้รบ
จระเข้อย่างงี้
มึงเกิดยุคนั้นมึงก็เป็นบ่าวเป็นไพ่กันค่ะ
เป็นราชวงศ์นี่ไงไปจับพวกเธอไงฉันเป็นไพ่
มึงอ่ะเป็นคนเลี้ยงพวกกูค่ะ
ฉันเป็นมาที่อยู่ที่ประเทศยังไม่พบเจอ
ฉันเป็นคนที่เจอพวกแกตลอดไม่ว่าแกจะหนีไปไหน
ลาวสองค่ะพร้อมค่ะไปค่ะข้อเสียค่ะ
ฉันมองว่าการที่เป็นคนเนี่ยนะคะมันหนึ่งเลยคือภาระเยอะอัตราการฆ่าตัวตายของคนเนี่ยเยอะขึ้นเพราะว่าภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหนี้สินบ้านเราต้องหาเงินทั้งสิ้นนะคะซึ่งเราเหนื่อยแต่ถ้าหากเราเป็นสัตว์เนี่ย เราไม่ต้องใช้เลยเราสามารถขโมยของคนได้ด้วยนะ
เช่นสมมติว่าอีนี่กินข้าวโพดคั่วอยู่ปุ๊บล่วงพื้นปุ๊บ
เรากินต่อ
เราบินจิกเลย
ไม่กินแล้วนี่ตบโป๊ะแล้วไม่ได้มือจับคอย่างจับคอย่าง
แล้วที่เขาบอกว่าเมื่อกี้คือเป็นมนุษย์มาสะสมบุญซึ่งจริงๆแล้วว่ามนุษย์คือผู้ทำบาปค่ะ
ใช่
ไม่แล้วตอนหลอดติดเขาไปในจมูกคุณไปว่ายังไง
กูเป็นเต่าแล้วสิกูเป็นเต่าแล้วสิ
แล้วเหมือนเต่าทะเลด้วย นี่ไงเวลาเกิดภัยพิบัติหรืออะไรแล้วเขาเรียกว่าสัญชาตญาณไง sense ไง sense ต่างๆนี่ถ้าเกิดว่ามีสึนามิหรืออะไรมาพวกเธอหนีกันไม่ได้นะพวกฉันนุ่นพีกไปกษัตริย์บินไปแล้วค่ะ
แต่ปลาดาวเต็มหาดเลยนะแต่ปลาดาวเต็มหาดเลยนะ
ปลาดาวโดนซัดขึ้นมาค่ะ
สัตว์เต็มไปหมด
เต็มหาดเลย
แล้วอย่างของพวกคุณสมมติว่าสิงโตมาล่าคุณปุ๊บคุณทำเสียงไงให้เพื่อน
กูบินเลยกูบินเลย
เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บกูบุดลงน้ำเลย
ไวเลย
แต่อีโมไม่ได้ยินนะแต่อีโมไม่ได้ยินนะ
คนอ่ะเวลาบอกว่าช่วยด้วยบางทีก็
ไม่มีใครช่วยเล่นเล่นหรือเปล่า
เล่นหรือเปล่า
รอตำรวจ
ไปปุ๊บภูเขาไฟมาแล้วปะทุละหมาร้อง
มา
ทุกวันนี้อย่างอีฝนเนี้ยก็คือเป็นขี้ข้าแมวถูกไหมล่ะ
พอ
ขี้ข้า
มาถึงมีคำว่าทาสแมวไงอีดอก
ข้อเสียของการไปเกิดเป็นสัตว์คุณเอิร์กมาค่ะ
วงจรชีวิตของสัตว์ป่าหรือสัตว์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการเป็นผู้ล่าและผู้ถูกล่าสิ่งที่เขาเลือกมาทั้งหมดอ่ะผู้ถูกล่าทั้งหมด
สัตว์บางชนิดเป็นแหล่งเชื้อโรค
อย่างเงี้ยเขาเกิดเป็นหนูท่ออย่างเงี้ยเขาจะมีโรคอะไร
โรคติดท่อโรคติดท่อ
อะไรวะ
คนก็มีค่ะโรคอ่ะ
ไม่แล้วอย่างของเขาเป็นฟลามิงโก้ก็หน้าเหมือนกันหมดนะสีเหมือนกันหมด
แต่ขนร่วง
แต่คนร่วง
มันเป็นการผัดขนเพื่อให้ขนสวยขึ้นคนยังมีผมร่วงเลยอีดอกตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะ
เขาบอกว่าเขาขี้ได้ทุกที่ของเราอะ
เราขี้ที่ทุกที่ได้เหมือนกันแต่ไม่ขี้ไงแต่ไม่ขี้ไง
ใช่ แล้วมัน
นั่งตรงนี้จะขี้ก็ยังได้แต่ไม่ขี้ไง
วงจรชีวิตของเขาคุณเล่าให้ฟังหน่อยว่าเขาตื่นมาเขาทำอะไรมั่ง
กินหญ้า
กินยา
อันดับที่2กินหญ้าเสร็จปุ๊บ
จิกขนตัวเอง
อันดับที่3
หาดินกิน
กินอีกแล้ว
อาถรรพ์ถ้าเป็นเอิร์ก
อ่ะคนทำอะไรมั่ง
นอน
ปึ้ง อันดับที่สอง
ตื่นมากินโค้ก
อันที่สาม
กินข้าว
อันดับที่สี่
นอน
นอนอันดับที่ห้า
กินข้าว
อันดับที่หก
กินน้ำอัดลม
อันดับที่เจ็ด
นอนแต่เราอยู่ในรอบขอบชิดมีแอร์มีเครื่องอำนวยความสะดวกมีสิ่งที่ทุกคนมองว่าเป๊ะ
ใครมอง
พร้อมไหมต้องไปแล้วนะพร้อมแล้วไปค่ะ
ฟังนะสัตว์บางตัวทำเสียสมดุลด้วย
เช่น
ปลาหมอคางดำ
ใครแล้วใครเอามา
เป็นคนเอามา
ใครเอามาคนเอามา
เอามาได้ไงมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วพวกฉันไม่ได้สร้างมันขึ้น
คนเป็นคนเอามาเองค่ะ
คนนะชอบแจกเล่นแจฉันเป็นไดโนเสาร์อยู่มาก่อน
ให้มันชนะไปเลยไปเป็นไดโนเสาร์ซะไป
กินกันเองล่ากันเองวงจรชีวิต
คนเป็นพวกเกย์เนี่ยพูดเลย
คนเนี่ยที่เห็นเลยนะโกหกลักขโมยพูดปดทั้งสิ้นเลย
ก็ใช่ไงเป็นคนมีอะไรให้ทำเยอะสัตว์ทำอะไรเดินเดิน
สัตว์มันใช้แค่สัญชาตญาณกินอยู่สืบพันธุ์แค่นั้น
ก็ใช่ไงมันไม่สนุก
เขาเกิดไปเป็นปลาที่แบบว่ากินหนังตีนเราสะใจปะ
สะใจมากเล็บยิ่งเป็นเล็บขบอยู่ด้วยแทะไปสิมันเลยเชียร์
แต่มันเป็นการเอาคืนของพวกฉันที่ได้กินคน
และอีตูนแทะนิ้วก้อยมันเลยอ่ะ
กูดูใหญ่เลยกูกินคนโว้ย
หรือว่าถ้าบางทีแบบเป็นสัตว์ที่แบบว่าดุๆก็แดกคนเลย
เช่น
จระเข้
เดินไปเข้าห้องน้ำเจอจระเข้เลย
ที่ต่างประเทศอ่ะฟลอริดาจระเข้กินเด็กนะลูกเราอยู่ที่ไทยเราระวังโดนช้างเหยียบ
รอเหยียบอยู่มาเลย
มาหน่อย
เดินไปทางไหนเจอบ้างถ้าจะมีเยอะต้องเยอะเท่าเซเว่นเยอะเท่าเซเว่น
เอาหมากัดทำไง
กินด้วยค่ะเดี๋ยวจะกินให้ดู
เพราะว่าเราเลือกที่อยู่ตรงที่มีแต่มนุษย์ฉันก็เลือกอยู่ที่ตรงมี
ไม่ได้
มนุษย์เบียดเบียน
เบียดเบียน
ทั้งที่อยู่ไปตัดไม้ทำลายป่าบ้านของสัตว์บ้านของฉันไม่มีแล้วฉันจะอยู่ที่ไหน
ฉันทำรังเพื่อที่จะแบบเลี้ยงลูกนกนางองนางเขาก็แกะรังฉันไปกิน
ครูเขามันทำจากแป้งมันไม่ได้ทำจากรังจริงๆฉันไม่ได้กินต้นไม้
รังนกเหรอ
เถียงกันไม่ได้นะคะไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาเป็นคนตัดสินให้เราดีกว่านะคะอุ๊ย แม่ชีกิ๊กนะคะชาติหน้านะคะเราจะไปเกิดเป็นอะไรกันดีนะคะระหว่างคนหรือสัตว์ค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะกิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์นะคะมีโอกาสได้ไปบวชปฏิบัติธรรมมานะคะน่าจะมีความรู้ทางเรื่องของธรรมะแล้วก็เรื่องของหัวข้อการเวียนว่ายตายเกิดค่ะยินดีมากๆค่ะข้อดีของการเกิดเป็นสัตว์อยากจะพูดว่าไม่มีข้อดีเลยได้ไหมเป็นสัตว์แล้วมันทำประโยชน์ได้จำกัดนะเราต้องลองเทียบคุณประโยชน์ของการเกิดเป็นสัตว์กับเกิดเป็นมนุษย์นะศักยภาพของภพภูมิไหนที่สามารถจะประพฤติธรรมและทำความดีเกื้อกูลและเป็นประโยชน์ให้ผู้อื่นได้มากกว่ากันการเกิดเป็นสัตว์นะคะมันจะมีความหลงมันถามว่าวันๆสัตว์เดรัจฉานทำอะไรได้เขาก็กินเขาก็นอนเขาก็เสพกามสุขต่างๆใช่ไหมคะเขาก็กลัวตายชีวิตมันมีได้แค่นี้นั่นคือมันเป็นลักษณะของภพภูมิของเขาถ้าเราเห็นน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะวันๆเขาทำอะไรบ้างอะเขาก็นอนเขาก็ทำประโยชน์ได้บ้างเช่นเขาช่วยเราเฝ้าบ้านเขาน่ารักเขากุ๊กกิ๊กให้เราเขาก็สร้างความสุขให้เจ้าของได้แต่ถามว่าประโยชน์จริงๆถ้าเทียบกับการเกิดเป็นมนุษย์นะพี่กิ๊กว่าก็ต้องลองพิจารณาเองว่าชอบอันไหนมากกว่ากันการเกิดเป็นมนุษย์มีข้อดีมหาศาลมากๆแล้วก็ทำประโยชน์ได้มากมายมหา ศาล ถ้าทำชั่วก็ทำชั่วได้มากมหาศาล เราสามารถจะรักษาศีลห้าได้ในทุกวันที่เรามีชีวิตอยู่ ไม่ฆ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มสุรา แค่ศีลห้ารักษาได้เนี่ยอานิสงส์บุญก็มหาศาลแล้วสำหรับตัวพี่เองนะคะ ก็อยากจะฝากทุกๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดว่า ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงหรือไม่ แต่สิ่งเหล่านี้มันมีจริงโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ต่อให้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นประเด็น เราทุกคนเกิดคนเดียว และตายคนเดียวในวัฏฏะสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิดใน 31 ภพภูมินี้นะคะ อย่าลืมรักษาศีลห้าทำดีคิดดีพูดดี จะยิ่งปลอดภัยสุดๆเลย นอกจากรักษาศีลห้าทำดีคิดดีพูดดีแล้ว เราต้องมีโอกาสเจริญภาวนา โดยเฉพาะสติปัฏฐาน 4 การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์ 8 นี่แหละค่ะ จะเป็นหนทางในการที่ทำให้เราพบกับความสุขและสันติสุข บรมสุขที่แท้จริงด้วยใจของเราทุกคนเองค่ะ เป็นกำลังใจในการต้องเวียนว่ายตายเกิดนะคะ
ขอบคุณนะคะ อย่างที่พี่กิ๊กบอกนะคะว่าการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าชาติหน้ามันจะมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าได้เกิดเป็นคนก็ทำความดีนะคะ จะได้จะเกิดเป็นอะไรก็
ขอให้เป็นคนดีนะคะ จะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วก็แล้วแต่ จะชายจริงหญิงแท้ก็ไม่สน เป็นอะไรเป็นได้ตามใจตน คุณค่าคนวัดที่ใจใช่เพศเอ่ย
วันนี้นะคะขอบคุณเอลลี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณ ให้สองคนฝากผลงานหน่อยมีอะไรบ้าง
อีสมาอ้วยค่ะ แล้วก็ที่อยู่ไปที่อยู่มานะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่าง แล้วก็รายการกดวิแชร์นะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็รายการแบบว่าเดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นพิธีกรอีก 400,000 รายการนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องตูนล่ะคะ
ฝากเพลงใหม่ค่ะ แล้วก็ช่อง Alieblackcobra ค่ะ
แล้วก็กำลังจะมีซิงเกิลเป็นอัลบั้ม
ใช่ เป็นอัลบั้มเร็วๆนี้ ปีหน้า เดี๋ยวจะมีเพลงกับเอิร์กด้วย
แต่งเพลงให้น้องสองคนป่ะ เป็นแต่งท่อนฮุกอะ
เพื่อชีวิต
หนูก็เพื่อชีวิตเหมือนกัน เอาเพลงกระถางดอกไม้
กระถางดอกไม้เซรามิกที่เธอซื้อมาจากจตุจักรและเธอก็ปลูกฉันรดน้ำไหลลินไหลหลัว ลงมาเป็นดอกไม้บานบาน บาน
เหมือนเล่าอ่ะ
อันนี้จะแล้วแต่เลทอันนี้เลท25
100,000ถ้า100,000
โอ้ยพอแล้วฝนขี้เกียจคิดแล้วปวดหัว
วันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะ โต้วาเทยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปแล้วใหม่ก่อนใครนะคะ ทีมงานโต้วาเทยทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ